ถ้าพูดถึงสุดยอดซอฟต์พาวเวอร์ของไทยก็คงหนีไม่พ้นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นหมูกรอบต้มยำแกงเขียวหวานผัดกระเพราและอีกสารพัดแกง แหมพูดแล้วก็อดหิวไม่ได้นะคะอายเป็นคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างประเทศอยู่บ้าง แล้วสิ่งที่เจอเสมอก็คือร้านอาหารไทย ไม่ว่าจะไปทริปไหน อาหารไทยก็ไม่เคยขาด เพราะว่าเป็นหนึ่งในกิจการที่ได้รับความนิยมและมีกระจายอยู่ทั่วโลก แต่รู้ไหมคะ ว่าเวลาที่เราเห็นร้านอาหารไทยหนึ่งร้าน มันไม่ได้หมายถึงกิจการของคนคนเดียวเท่านั้นนะ แต่เบื้องหลังมันยังมีสายป่านทางธุรกิจยืดยาว ทั้งเรื่องการขนส่งหรือลึกลงไปจนถึงวัตถุดิบ ซึ่งวันนี้อายและ DITP Podcast จะชวนทุกคนมาดูกันว่า การมีร้านอาหารไทยในต่างแดนหนึ่งร้าน มันสร้างโอกาสทางธุรกิจได้มากกว่าที่เห็นขนาดไหน ชวนติดตามพร้อมกันค่ะ ทุกคนเห็นภาพนี้ไหมคะ มองผ่านๆอาจจะคิดว่านี่เป็นร้านที่อยู่ตามย่านออฟฟิศแถวสีลมหรืออโศกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่น แถมเจ้าของร้านยังเป็นคนญี่ปุ่นอีกต่างหาก คุณโจจิอินามิ เจ้าของร้านข้าวแกงแห่งนี้ เป็นหนึ่งคนที่ตกหลุมรักอาหารไทยอย่างถอนตัวไม่ขึ้น จนไปศึกษาสูตรและเคล็ดลับต่างๆ เพื่อรังสรรค์อาหารไทยที่มีรสชาติแบบไทยแท้ๆ จนมาเปิดขายและกลายเป็นร้านอาหารยอดนิยมสำหรับคนที่รักอาหารไทยในญี่ปุ่น คุณโจจิอินามิเปิดเผยว่าหนึ่งในเคล็ดลับที่ทำให้เขาสามารถทำอาหารไทยได้เหมือนกับต้นตำรับเลย ก็คือการใช้วัตถุดิบจากไทย ทั้งผักชีกระเพราหรือเครื่องเคียงอื่นๆ ซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละค่ะที่ไอเล่าให้ฟังไปเมื่อตอนต้น คือการเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเจ้าของร้านเท่านั้น แต่คนที่เป็นต้นทางของอาหารอย่างผู้ผลิตวัตถุดิบหรือเกษตรกรเอง กลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่มีโอกาสสร้างรายได้จากการส่งออกวัตถุดิบเฉพาะถิ่นไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลก ข้อมูลจาก DITP โดยฐานข้อมูลจากกรมศุลกากร ระบุว่าในปี 2023 ไทยส่งออกสินค้าจำพวกผักผลไม้และถั่วต่างๆ ไปยังญี่ปุ่นกว่า 110.2 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,800 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับประเทศค่ะ อีกทั้งกระแสความนิยมของอาหารไทยในต่างประเทศแทบไม่เคยซบเซาเลย แถมในต่างแดนก็มีร้านอาหารไทยเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คเอาไว้รับรองร้านอาหารไทยและผลิตภัณฑ์อาหารไทยสำเร็จรูป ที่ให้บริการและจำหน่ายอาหารไทยรสชาติไทยแท้ ผ่านกระบวนการและขั้นตอนของการปรุงอาหารด้วยส่วนผสมตามตำรับอาหารไทย ซึ่งปัจจุบันมีร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์แล้วเกือบ 1,400 แห่งใน 72 ประเทศ และตราสัญลักษณ์นี้ไม่ได้มอบให้แค่ร้านอาหาร แต่ยังมอบให้กับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารไทยที่ได้มาตรฐานว่าทำตามต้นตำรับไทยแท้ ทั้งเรื่องรสชาติและส่วนผสมอีกด้วย แล้วถ้าถามว่าตรานี้เนี่ยมีความสำคัญหรือสร้างโอกาสได้อย่างไร ในอนาคต ตราไทยซีเล็คอาจจะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทั่วโลกรู้จักในฐานะเครื่องบ่งบอก ว่าร้านอาหารนี้หรือผลิตภัณฑ์นั้นๆ ได้รับการรับรองแล้วว่าได้มาตรฐานต้นตำรับไทย นั่นหมายความว่าในฐานะผู้ประกอบการ ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบหรือเครื่องปรุงอาหาร ถ้าเราได้รับตรานี้ เราจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บริโภคไปโดยปริยาย ว่าผลิตภัณฑ์ของเราผ่านมาตรฐาน นั่นทำให้ลูกค้าเนี่ยมีโอกาสจะเลือกสินค้าของคุณมากขึ้น เพราะเวลาเราซื้อผลิตภัณฑ์อะไร เรามักจะอยากได้ของแท้ คนต่างชาติก็เช่นกันค่ะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ทางตรงเลยนะคะ ส่วนทางอ้อมก็คือ ต่อให้คุณไม่ได้ตั้งใจจะทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องปรุง แต่อยากส่งออกพวกพืชผักสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับอาหารไทย ร้านอาหารไทยในต่างประเทศที่อยากได้ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คก็ต้องคัดเลือกวัตถุดิบมากขึ้น และมีแนวโน้มที่จะใช้วัตถุดิบที่มาจากประเทศต้นทางอย่างประเทศไทย ซึ่งนี่เป็นโอกาสอันดีที่เราจะขยายตลาดการส่งออกวัตถุดิบและเครื่องปรุงสำหรับร้านอาหารไทยในต่างแดนให้กว้างมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่สนใจรายละเอียดเกี่ยวกับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description เลยนะคะ ส่วนใครที่ได้ไอเดียจากคลิปนี้ แล้วกำลังมองหาโอกาสเกี่ยวกับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหาร แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะไปทางไหนดี สามารถลองโทรไปขอคำปรึกษากับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP ไอเชื่อว่าโอกาสรอทุกคนอยู่ ขอแค่กล้าที่จะไปคว้ามัน ทุกอย่างก็เป็นจริงได้ค่ะ
Think Trade Think DITP Podcast เปิดความรู้ เปิดความคิด เพื่อก้าวสู่การค้าระดับโลก